วันนี้นะครับมีสินค้าใหม่มาแล้วครับเป็น หินดาว STAR รุ่นใหม่นะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนกำลังรอการอัปเดตของหินดาว STAR อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับหินดาว STAR ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้ากำลังสนใจอยู่ แต่ตอนนี้ตัวนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ออกมาใหม่แล้วก็มีความ ให้พื้นที่ผิวเนี่ยได้มากกว่า เดี๋ยวผมบอกขนาดมันก่อนนะครับ ขนาดของไอตัวนี้หินดาว STAR นะครับก็คือความกว้างเนี่ยครับมันจะ 13 เซนแล้วก็ความสูง 8 เซนนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันมาในกล่องคือ 1 กล่องมันมี 4 ก้อนนะครับนี่ตอนนี้ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนี่ ก็ความ รุ่นใหม่ของมันเนี่ยครับมันจะมีความค่อนข้างละเอียดมากกว่าเดิมนะครับ เหมือนเอาวัสดุกรองไปบดแล้วก็เผา ตอนนี้มันจะเผาที่ 1,400 องศาเลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวการ กรองได้ดีขึ้นนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ อันนี้ถ้าลูกค้ามาเห็นตัวจริงเนี่ยลูกค้าจะรู้เลยว่า ผิวสัมผัสของมันเนี่ยมันจะเนียนกว่ารุ่นเดิมมาก แล้วก็การ หลุดของอะไรวัสดุกรองนี่จะน้อยลงมากนะครับนี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับหินดาว STAR เพิ่งมาเลยครับ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าเลยครับ ก็สามารถวันนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเอาของลงตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครจะซื้อ ตัวถ้าลูกค้าอยากจะลองใช้เนี่ย1อันนะครับ ตอนนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 180 บาทนะครับ แต่ว่า 1 กล่องนะครับมันจะมี 4 อันนะครับ ทั้งหมด 600 บาทนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ สั่งผ่านทางไลน์ @ThaiAquarium ก็ได้ครับ หรือว่าจะมาดูของหน้าร้านก่อนก็ได้นะครับ อยู่ตลาดปลาเจเจมอนะครับ ห้อง B01 A07 แล้วก็ใครสนใจก็สามารถ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนรุ่นเก่าก็ยังขายอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็จะมีโปรโมชั่นของราคารุ่นเก่าลดราคาลงมา เพื่อให้ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยว ผมจะหาอ่างนะครับ เพื่อมาทดลองไอ้เจ้าหินดาว STAR ว่ารุ่นใหม่เป็นไงบ้างครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ